เอ้ยขวามาขวามามีคนมามีคนมา ตายละ
โอ้น้องไม่ช่วยพี่เลยอะ ไอ้เหี้ยเอมมึงทำอะไรกูเนี่ยเออ ยิงมึงยิงเข้า วาย เอออย่างนั้นแหละยิงยิงยิงเข้าไปเออเอออย่างนั้นแหละ
เออมาช่วยมันไม่ต้องช่วยมัน มันไม่ไม่ต้องช่วยเบอร์สาม
กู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 ไม่ได้กดดันเลยกูไม่ได้กดดัน
โมโมโมคีโมคีโม
เล่นเล่นธรรมดาธรรมดาเล่นไป
มันคีโมอย่าไปเชื่อมัน
ผมไม่ได้กดดันนะผมไม่ได้กดดันทุกคน
มันคีโม
อะไรเนี่ย โอ้ ตบปากพี่ตีใครพูดกูขี้โม้
ไม่ใช่ขโม
มึงตบปากเลยที่ตี ข้อหาว่ากูโม้
ไม่กด
แม่มึงสิโม้
ไม่ช่วยได้ปะ หรอ ไม่ช่วยได้เปล่า
ไม่ต้องมาช่วย
อ่าได้ พูดเองนะ เออไม่ต้องช่วยกูไม่ช่วยแล้วกูตายแล้ว ทำเลยสวย
First blood.
ตายเลยตายหมดเลยไปตายหมดไปไปสวย
Double kill.
เออ ซ้ำด้วย
คุยเหอะไอ้เหี้ยดักทุกทาง
ก็มึงบอกไม่ต้องช่วยไง
เรียกลูกดอกบอกเล่นกัน
ก็มึงบอกไม่ต้องช่วยกูก็ไปตายก่อนเลยเข้าใจปะ
เรียกลูกดอกแล้วบอกเพื่อนกันโอ้
มึงจับแม่งก่อน
น้องถ้าจะเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมพี่พี่ไม่ชอบ ดูหน้าพี่ด้วยพี่ไม่ชอบพี่ไม่ปลื้ม
ไม่สน ไปย่างว่าไงเจอปลา
เดี๋ยวมึงดูรีเสิร์ชกูนะ
เจอกับปลาบูว่ะ ปลาย่างว่าไงเจอปลาบูว่ะ
แบบ ตัวละเมตรอะตัวละเมตรมึงดูนะ
ตัวละบาท ไปแล้วบ๊ายบาย
กูให้เลย ตัวละบาทสองบาทอะ โว้ อย่ายิงหาพ่อไอ้ปลาหาพ่อของขนาดนั้น ปลาไม่งยังไม่ตายเลยมั้ง
First blood. Double kill.
เอ็มมันโถมเอ็มมันโถม มันโถม
ฮะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้
แล้วมันโถมมากโอ้ยเหี้ยที่แม่งฟอส
เพิ่งเกิดเมื่อกี้ อะไรอะ
ควายก็ได้แค่ลุมแหละ ตัวตัวกูสิมามาตัวตัวกู
เย้ เจอเจอคนแบบเจอคนหัวร้อนนะ
ป่วยเพราะมึงอ่ะแม่ง
<laughs>
สติไม่ดีนะเนี่ยสติไม่ดี
สติไม่มีสตางค์ก็จะหมด
ดูดบ่อยมึงอ่ะ เนี่ยขึ้นตามกูอีกแล้วต้องตามตามกูอีกนะ
<laughs>
จ่ายมาเลยสองร้อยค่าลิขสิทธิ์
มีด้วยเหรอวะ
ลิขสิทธิ์แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้างบนหลังคาแหละไอ้โง่
เอ็มเอ็มเอ็ม ชูชูดีๆเคียมาแล้ว
อิอิอิ
อย่าอ่อน
First blood.
โคตรแม่น เอาเอ็มลงมาเอ็มลงมา
ดีอ่ะเดี๋ยวเราทำคลิปเดี๋ยวได้คลิปใหม่ลง YouTube แล้วไอ้เหี้ย ได้คลิปใหม่ลง YouTube แล้วกู ทำทำไมทำไมทำไม
เอ็มเอ็มมายิงมาดิเอ็มเพื่อน เพื่อนเพื่อนชุบหน่อยเพื่อน
Headshot
สวยครับเพื่อนสวยเพื่อน
Double kill.
เอ้า ยิงกูอีกแล้วไอ้เหี้ยลูกช่างยิง เพื่อนช่างฉลาดจริงๆประเสริฐเลิศรู้
สไนด์ด้วยปะ
ผมนี่จับกลับเป็นอาจารย์เลย
สไนด์ด้วย ยิงได้นั่น
โอ้ยเหี้ยนี่แหละที่มันยิงกูเลยอ่ะคนแรก
มาเล่นสไนด์อย่าลืมมาเล่นสไนด์ครับรอมันลงมารอมันลงมาแนะนำให้รอรอ
ทำไมทำไมน้อง
รอลงมาดีกว่ารอมันลงมาดีกว่า
โอ้โห มึงร้องสไน พ่อมึงเหอะ ทำอย่างเรามาเล่นสไนปืนเดียวอ่ะ
มันมีเข็มให้ซ้ำอ่ะเมื่อกี้
Double kill.
อืมแอคเลย กูไม่ได้ยิงอ่ะกูแอคไว้ก่อน
เหนื่อยเพื่อนกัน
กูไม่ได้ยิงอ่ะกูแอคไว้ก่อน
เหนื่อยว่ะเหนื่อยใจเหนื่อยใจว่ะ มันรับไม่ได้เหนื่อยใจ
ไม่เข้าใจหรอกสุภาษิตออมอ่ะคนหล่อต้องแอคไว้ก่อน
ไม่ใช่ขโมย
มึงมันสมองน้อยไง ไม่ทราบว่าสาวๆเอาพีอาร์ไหมครับ ไม่ต้องเอาอ่ะไม่มีปืนอัพ มึงก็ด้วยกูไม่ให้ดูนี้ก็เหอะ
ใครถามใครถามก่อน
กูให้แค่สาวน้องไม่ให้แค่สาว
ใครถามมึง
สาวๆสวยๆอ่ะ โอ้ อืม แม่สาวเนาะ มันบดใส่ ใส่
First blood.
เอ็มเอ็มกูได้ซองยาวอัพสาม เอ็มกูได้ซองยาวอัพสามเว้ย น่าจะแดกไหมครับ
อันนี้กูยิงให้แล้วนั่นน่ะ
Double kill.
ไงน้องบ่ใส่อะมันบ่ใส่
ไม่ได้ตอบ
คนอะไรหน้าตาดีแถมหล่อเอ้ยหล่อแถมเล่นเก่งด้วย
ขี้เกียจ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ของแม่งด้วย
ของแม่มึงไง
ใช้โปรดีกว่าเปิดโปรเล่นละ ทำทรงเล่นสไนนะไอ้ออม ทำทรงโกนส้นตีนไปด้วย
เดี๋ยวกูใส่แว่นออกตัสแป๊บมึงรู้ไหมแว่นออกตัสมันช่วยอะไร
ตามสายตา
ไม่ต้องเสือกหรอก มึงไม่ต้องรู้ว่าดีแล้ว
First blood.
คนเดียวถือว่าต้องรุมเลยเหรอครับ
Double kill.
โอ้โหน้องอะพี่คนเดียว
เอาไปได้แล้วกัน แล้วมึงไม่เอาซองซองอีโวมาวะ
เอาได้พ่อมึงอะ
หลังเข้า
เอาได้ต่อได้ออมเอาได้เอาได้น้องจะซ้ำ
Triple kill.
ตามหาแม่มึงอะ
<laughs> ชอบผู้บ่าวคนนี้ครับคือเขาเป็นคนตลกดี
ผู้บ่าวคนนี้เกิดมาเพื่อกรีด วันไหนที่เขาไม่ได้กรีดเขาจะไม่มีแรงเล่นเกม
ที่ไหน โอ้โหเหี้ย
ต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายไงเขาก็กรีด กรีดนั่นแหละไอ้เหี้ยลุยช่างเย็ด
อะไรวะไอ้เหี้ย
กัดจะไม่ปล่อยเลยหน้าหี
มึงจะพูดทำไมวะอยากรู้อะอยากรู้คำถามด้วย อยากรู้คำถามและคำตอบ
เราต้องเล่นแบบมีสตินะครับ อย่าให้แบบมันครอบงำเราเราต้องครอบงำเกม
โอ้โหสองตัวเลย
First blood.
เพราะเราเล่นเกม
เอาชนะแล้วกัน
โอ้ เนาะ โอ้ยเนาะ
Double kill.
โอ้ ป่วยฮะรีบไปฮะเพราะออกอ่ะ โอ้ ลุมที่บ้ายเลย
Triple kill.
พ่อมึงรีบไป
ชอบปะ ชอบปะ รีบไม่ได้ใช่ปะ อยากรีบตายอะ รีบไม่ได้
ไม่หรอ
ปัญญาอ่อน
อ๋อเอ้ยเอ็มอย่าเพิ่งกด น้องน้องน้องเล่นสี่สี่แรงเป็นไหมเนี่ย
มันกดไปได้อีกสองเกม คะแนนลดไอ้สัส
โอ้ อีกสองเกมมึงแม่งไม่ขยันเล่นเลยวะ
ดูคุยพิไซซาดอยู่เลย
The true clash is upcoming.
ออมออม ออม มึงลองขับไปตรงข้างมึงดิ
And horizon.
ฮะ ทำไมเราเจอแต่ผู้หญิงวะ ทำไมแม่งไม่เจอผู้ชาย จะจีบแม่งสักหน่อย
เออโดนด่า
Sorry.
ด่าเขาหน่อยดิ
ผู้ชายอะมีไหมมีบ้างป่ะ
ด่าเบอร์สี่หน่อยด่าเบอร์สี่เขาว่าดิ
ไม่มีแอบผู้ชายเลย
มันบอกเบอร์สี่หน่อย มึงอยากตายก็ไป
เอาไอ้เหี้ยปาลนะปาร้อยเมตร โอ้ยแม่งลุยจังโลก โลกเก่งจริงๆพวกมึง
First
เชี่ยยอดนักรบ
เรื่องของเขาดิใครถาม
ฮะมันแน่นอนอยู่แล้วน้องพี่ไม่ต้องทำอะไรหรอก โอ้น้อง มึงเชื่อปั๊บปาปุ๊บโดนปั๊บกดตัว เออ หัวหนึ่ง โอ้ยิงว่าว
Double kill.
กูซักก่อน
Triple kill.
ป่วยน้อง แอบนิดหนึ่ง จับโปรโมชั่นครับ
Glory is mine, but I still honor the fallen.
เอ็มว่าเมื่อกี้มันจะอิ่มปะกูแถมให้มันเป็นเม็ดหนึ่ง โอ้น้องกินสกาเลยกูไม่ชอบคนก๊อปว่ะ โอ้
เหมือนกูไอ้สัส
จะติดอันดับสก อยู่แล้วอีกตั้ง สี่พันแต้มอ่ะสี่พันคะแนนอ่ะถึงเราจะเป็นอันดับ SCAR top ร้อยนะเพื่อน
ใครถาม
ร้อย
ใครถาม
top ร้อยเฮียต้องแต้มเจ็ดพัน
ใครถาม
อย่างนี้ ตายกันแล้ว เอาแล้วใครบางอ้ามาล้าคิวอ๋อ
Double kill.
ล้าเก่งกันชิบหายเลย มามามา เอาสิกูมีเพื่อนโคบให้อ่ะ
เอาให้ไหวแล้วกัน เข้าหลังอะ
เอามาให้หมดมึงเข้ามาให้หมดกูไล่ลำปาน
Double kill.
โอ้ ที่ไม่เข้าใจทำไมน้องรีบตายกันจัง
เรื่องกู <laughs> โหเรื่องกู
โดยเฉพาะมึงเอง รีบไปไปเฝ้าแม่มึงเหรอ
เรื่องกูดิแซ่ เสียงดีว่ะ
เล่นเป็นนะเปล่าหนูสกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหกด้วย ยิงที่อะไร อ้อมนี่ก่อน อ้อมอ้อมอ้อม นู่นอ้อมนี่น้อง
First blood.
โอ้ ไอ้เหี้ยด่ากูตั้งแต่ปลายทางลูกกะลี่
Double kill.
มึงเอาไม่ได้กูด่าพ่อมึงเลยนะเอ็ม ยิงยิงเข้ายิงเออยิงยิงแพ้
Kill.
ไม่ไม่ตายด้วยเลือดเยอะจัด
สรุปตานี้แพ้ ไม่หวังครับไม่หวัง
Mistakes, but I always come back.
ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังครับแพ้ แพ้ขอโทษครับ เออไม่ต้องขอโทษครับไม่ต้องขอโทษมันผิดที่เพื่อนผมเองครับเพื่อนผมมันอ่อน ไอ้ยานั้นมึงมีให้ยิงแม่งไม่ยิงโอ้ปัญญาอ่อน
<laughs>
มึงเล่นสกามันเนี่ยเอามาเลย
ไม่ให้ รื่องกูไม่ให้ด้วยไม่ให้ไม่ให้ฟรีด้วยยี่สิบบาทยี่สิบบวกบวกอีกร้อยหนึ่งเอาเป็นร้อยยี่สิบเข้าใจบ่ สองร้อยบวกสองร้อยเท่าไหร่
เออ ไอ้เชี่ยไม่มาอะไรสัตว์ยืนจ้องยืนจ้องจ้องมองมองหาพ่อมึงเหรอ
เนี่ยนานแล้วเนี่ย
เหี้ยพ่อมึงเป็นลุยนักจ้องเหรอ
First blood.
กินโค้กไปอยู่
กูนึกว่าเล่นโอลิมปิก อ๋อ ไปหมดแล้วครับ ทีมผมเนี่ยจะไปหมดแล้วครับเหลือสองคน
ข้างๆเอาข้างๆมันชุบกันอยู่
โอ้ยน้องนี่ตายอ่ะ
มันเร็วๆมันชุบกันอยู่เนี่ย
เอาตายวอไม่ติดอีก
Double kill.
คุยเออ
Sorry.
Make mistakes, but I
โอ้
เออโค้กมาเล่นแต่สกาไม่เล่นเหี้ยอะไรนั้น
ใครก็ไม่รู้ปักธงอ่ะ ปักปักธงอ่ะได้แค่ได้แค่หนึ่งคิวแล้วเก้าร้อย damage เองเหรอ
หกคิวยังไม่บ่นเลยเนี่ย
ไปเอาไปเช่าธงเขาฟรีเอาปะเนี่ย
ยังไม่บ่นเลยเนี่ย
แบบจ้าเอ๋ขอยืมธงหน่อยนะ
First blood. Double kill.
กูตึ้ง ไม่รู้เชี่ยอะไรเลยกูโดน damage เฉย
Triple kill.
อย่ามายิงลูกสาวสิ เฮียนี่ลงมายิงกับกูมา เอ็มเอ็มเอ็มอยู่ล้างอยู่ล้างยิงเขายิงเขาเพื่อนยิงเขายิงมันเขาเพื่อน
Sorry.
อืม
Triple kill.
ยิงไม่ได้
กูหมดคำจะพูดกับทีม
โอ้
ทีมมาตรฐานครับ
ย
โอ้ สมองเบลอร์
เรื่องมึงดิใครถาม
อ่ ไอ้เคียนี่เกรียนกู ด่ากูแล้วก็กด พอกดกูก็ต้องเล่นไม่เล่นกูก็ต้องโดนหักคะแนน เรียบทุกเรียบทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
ก็ก็ก็เพื่อนรักกันไงทำไมอะ ไม่ใช่เหรอ
ทำอะไรไม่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 เกรงใจโทรศัพท์กูหน่อยเลย โทรศัพท์กูจะไปหวั่นอยู่แล้วเนี่ย ไว้อะไรด้วยนะ เอาโทรศัพท์กูไปเผาเลย มันจริงเหรอ
มีสองตัวมีสองตัว
First blood.
ผมผมอ๋อ โอ้ โอ้ จะตาย จบ ไม่ต้องมาทนดับอนาถอย่างนี้ด้วย ผมผมจบแล้วผมไปตาย
อืม
ถ้าเกิดกูไหวแล้วมึงโอนมาให้กูเลยสองร้อย
ไม่โอนไม่มีตังค์
มาเนี่ย
Double kill.
ลูกกันลิงลอยหลังกู
เรื่องข่าวนี้เขาจะสอยหลังก็เลยไม่ได้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโทรเรียกพี่กูแป๊บ ไม่ใช่ไปกระทืบมันนะเพราะแบกแรงพวกเราเนี่ย
จริงปะ
กูรู้สึกว่าธรรมดายังไม่รอดเลยนะแรงไม่จะไปขนาดไหน
อันนี้ขนาดธรรมดาเนี่ย
โอ้ยเครียดธรรมดาเหมือนเล่นกับแรงพวกแรงแดงอะ
เหมือนเราเล่นกันแรงไก่ๆเราเราเล่นกับทีมโง่ๆอันนี้ไม่ได้ด่าทีมนะแค่พูดเฉยๆอะ
แล้วมึงดูทีมฝั่งหนูแม่งมีคนแรงแกนด้วย
โอ้ ไม่เชื่อไม่เชื่อเขาโม้อะ อยากรู้ไหม
ลมเสียว่ะ
ไม่ได้คิดจะด่าทีมด้วยเพื่อนมันด่าเอง
เขาไม่รู้หรอกพี่อารมณ์เสียขนาดไหน
<laughs> ว่าใครจะเป็นไม่ด่าเชนได้
โอ้ ว้าว
ไม่ใช่เปิดไม่ดงไม่ด่าได้หมดอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาชุบเพื่อนวิ่งมาชุบ ไอเอ็มมึงยิงสิมึงยิงเขาเอ็มมันอยู่ข้างในมันอยู่นี่มันอยู่นี่เอ
Double kill.
อไม่ได้ซ้ำ อ๋อไอ้เหี้ยชุบสักครั้งก็ยังไม่มี
<laughs>
เล่นแบบไม่หัวร้อนไปเริ่ม เพื่อเราไป เล่นแบบเราต้องสตินะครับ อย่าให้สติมันครอบงำ
แล้วได้คิดกันโอ้โหไปเดี๋ยวไปอยู่ไปละ
โอ้ยเฮียโดนทุบดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
ใครถาม
เนี่ยเนี่ยสามตัวเนี่ยสามตัวมึงมีหัวกันไหม สมองไม่มีกันเลยไง โอ้ชุบกันทั้งยังไม่มี
Double kill.
มึงดู มึงดูเพื่อน ไอ้เชี่ยเล่นนี้ไปเล่นกับพ่อมึงเถอะ
แน่ว่าก็ชนะนะอย่าอย่าเพิ่งด่าเลย
ชีวิตแม่งอับปีว่ะ
อย่าเพิ่งด่าเลยหัวร้อนนะ
แม่งเขาไม่มีใครชุบ
หัวร้อนเหรอ
อับปีที่ฝ่ายชีวิต
ด่าได้นะใครจะใครจะจะด่าก็เชิญด่าเลย
ชีวิตแม่งโคตรเจ๋งจริง
เชิญด่าเบอร์สี่ได้ใครจะด่าก็ด่าเลย อนุญาตให้ด่าด้วย
มึงเดี๋ยวมึงได้รู้จักสกากติกไททันกูแน่ มึงรู้จักสกากติกไททันกูน้อยไปซะแล้ว
มึงจะกระตากระกระตากระตา
นอกจากสกากติกไททัน
สกาเขมรปะ มึงท้าทายสกากุดเขมรเขมรเกินละ
ชื่อนี้จะมาเล่นๆนะเพื่อน
พิมพ์พี่เหรอมึง
ควายเรา
เรื่องมึงดิ
คุยอะไรมึง อืม
First blood.
ฮ่า กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับเพื่อนวะ
แล้วมึงรีบตายทำไมเนี่ยฮะ
ถ้ากูสุ่มเจอแบบนี้อีกนะกูออกเกมเลยคะแนนความดีกูไม่สนแล้ว แอคหาแม่มึงเหรอ
ฮะโดนตรงไหนวะ
ในหมวกกันน็อกไม่ได้หล่อหรอก
จะตายเลยดีกว่าไปเล่นไม่ได้
ออกดีกว่าแม่งเพื่อนเล่นขี้ใหญ่ไม่ชุบ
มึงคิดว่าเล่นได้เหรอ
ตายให้หมดทีมใจควาย
Kill.
ตายไม่พอแม่งสามศพด้วย ออกเกมเถอะเอ็ม เล่นแบบนี้แล้วเหนื่อยใจว่ะ มึงพอซื้อเห็ดสักสองร้อยได้ไหม
ไม่มีสองร้อยอ่ะ
แล้วใครมาขอโทษกูก็กดไปมั่วเลย
ไม่มี ไม่มีสองร้อยมีสองพัน
ไม่รับคำขอโทษครับไม่รับคำขอโทษ
กูเล่น support ให้ก็ได้มาเดี๋ยวกูเล่น support ให้ก็ได้มาเดี๋ยวเอาของล้มให้
ถ้าจะขอโทษกล้องให้เพื่อนผมมาโอนมาให้สองร้อยย้ำนะครับต้องเพื่อนผมเท่านั้น
เพิ่มสามร้อยสองร้อย
กูจะยิงโดนไหม กูเล่นสไนกระบอกเดียวด้วย
ลงมาดิ
สุดยอดจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาสไนปืนเดียว
โอ้โห เฮ้ยยิงกูได้ไง โปโปโป
แบบโคตรโหดกระโดดซ้ำเป็ด ผมได้ยินถึง จิตอาฆาตวิญญาณพยาบาท เพราะฉะนั้น
ลงมาใครจะยุ่งใครจะฟังใครจะฟัง
อย่าใส่กอตีด้วย โอ้ไอ้ไมเคิลมึงลงมาชุบก็ได้
First blood.
เล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้คนจะกลัวเท่านั้นแหละที่จะเล่นได้ ไอ้มึงไม่ต้องชุบไอ้ไมเคิลนะ ไหวเอ็มเพื่อน
มันไปไหนวะ
Double kill.
เก็บปืนก่อนไหม
ไปไหน
อยากทำปลาแม่นเหลือเกิน
Double kill.
จำไว้นะกูแค้นไอ้ไมเคิล
ไมเคิลไมเคิลเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
แค่ไอ้ไมเคิลคนเดียวอ่ะ
But I still honor the fallen.
ไมเคิลเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
อยากจะตั้งชื่อไมเคิลเลย มีความเหมือนไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลไมเคิลเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดชื่อเทพจัด
ออกไปเลยน้องออกไปได้ยิ่งดี ออกไปออกไปออกไปไปสนิทจังไรนิดนึง
ครับครับ
ผมไม่ได้ว่าคุณครับผมไม่ได้ว่าคนว่าไมเคิล
ว่ามึงด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยสไน
โอ้โหเอ็ม
ใครมีวอลขึ้นมาตั้งให้หน่อย ขึ้นมาตั้งให้วอลให้หน่อย พี่ขึ้นมาตั้งให้วอลชุบอะมีวอลปะ
ผมผู้ซึ่งต้องวิ่งไปชุบมัน
วิ่งไม่ทัน
แต่ชุบไม่ทันแล้ว
Blood.
มึงดูแม่งดีเฮียสภาพ ร้อยเพื่อนตายไม่ชุบปัญญาอ่อน
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาช้าแล้วครับ
เฮียไปขึ้นไปจากคนขาย
ไปครับไปครับ
เล่นกับพ่อมึงเหรอไอ้เฮีย
<laughs> แอคเลยแอคเลยใช่ถูกแล้วแอคเลยแอคเลยพอมันตายแอคเลย พอเบอร์สี่ดาวก็ไม่ต้องไปชุบนะ นี่ชุบไม่ทันไม่เป็นไร
มึงไม่ต้องชุบอ่ะไอ้ไมเคิลมึงไม่ต้องมาชุบกูมึงตายกูไม่ชุบมึง
ระวังนะระวังนะระวังมันชุบกันอยู่อะระวังนะ คลิปกูติดเหลืองมากูซวยเลยไอ้เหี้ย
ตอนนี้แพ้เถอะ